เอาละครับผมท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นกิจกรรมของเว็บ garenasale.com นะครับเขามีกิจกรรม ทูให้เล่นนะครับ สุ่มไม่สุ่มนะครับ ได้จริงนะครับ ผมลองแลกไป150ได้200ทูนะครับผม นะฮะก็ นี่ก่อนแรกนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ description นะครับ ก็ เขาหมดเขตวันที่ 30/12/59 นะครับ หมดเขต สิ้นเดือนนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกทูนะครับ ผมจะแลก90 point นะครับ90ทู ผมมีบัตร90 บาทนะครับ เมื่อวันก่อนผมก็แลกไปนะฮะ แลกไป150ทูมันได้200นะฮะ แลกไป90ทูได้200โอเคมี90ทูกดเรียกวางไปนะครับ <coughs> ปึ๊บ ก็ จากนั้นก็กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์อะครับ อีเมลเช่นอะไรอะ กรอก เอ้ยแอดพอร์ต นะฮะผมกรอกเมลแล้วกัน หรือใครจะกรอกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ฮะ เผื่อ ตอนนี้ก็ใส่หมายเลขยืนยันคือ64 64อะไรเนี่ยจำไว้นะ64932 649332จากนั้นก็กดแลกเปลี่ยนทันทีครับผม กดยืนยันรายการ รอสักครู่นะครับ ให้บัตรมันผ่าน นะ รอสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะฮะรอ2 นาทีนะเอ้ยรอ3 วินะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะครับ มันก็จะเด้งมาหน้ารับทูเลย เห็นไหมครับ นี่เลขบัตร50ทูนะครับเมื่อกี้ผมมี90 บาทนี่ มันจะได้ลิงก์นี้มาครับ ลิงก์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน นี่ข้างหลัง โอเค ได้บัตรทูมาแล้วผมจะเติมให้ท่านดูนะ ไปที่ Garena ดีกว่า นะครับ เมื่อไปที่ Garena ปุ๊บก็ ตั้งค่าบัญชี เติมรหัส โอเค เฮ้ย บ้า เติมเชล Garena นี่นะครับ นี่นะครับก็ ทรูมันนี่นะครับตรงนี้ นี่ครับเลขบัตร Copy มาเลย รอเขาให้ นะครับแล้วก็ วาง วางโอเคกดเติมเงินนะเติมเงินทรูมันนี่นะครับ นะครับผม นี่ต้องให้ดูชัดๆ นี่นะครับ เลขบัตร แบบ โอ้ยหงิดด้วย เลขบัตร 175155109 4 แล้วก็6367นะครับ110 บาทสำเร็จนะครับผม ก็ดูเชลนะครับว่าขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้ นี่ครับ225เชล นะครับ ก็ บัตรนี้นะครับถ้าหากทุกคนคงจะงงแหละครับผมว่านะครับเขาคงจะงงกันสักครู่ ฟึบ เอา อะไรเนี่ยอ๋อ <coughs> นะฮะคงจะงงกันใช่ไหมครับว่า ว่าถ้าเราแลก150 บาทเนี่ยเราได้200ทูมัน จะได้ยังไงนะครับ เราก็ นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะ ลิง ขึ้นมาเลขมาขึ้นมาสองอันนะครับ ขึ้นมา2อันว่าเลขบัตรแล้วก็จะ150ทูแล้วก็จะมีตรงนี้ เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะเขียนเลขบัตรไว้ นะครับ ก็ง่ายๆฮะ ลองไปแลกกันดูนะครับผมก็ไม่เพิ่งเคยมาแลกนะ อาทิตย์ก่อนผมก็เมื่อวันก่อนผมก็แลกไปนะครับ โอเคนะครับขอให้สนุกกับกิจกรรมนี้ครับผมขอบคุณกิจกรรมจากแอดมิน Garena Sale มากครับ ที่ให้ บริการจาก ทูนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวลิงก์เว็บยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ